ปัจจัยก่อนนะครับ ข้าวสุกใส่บาตรสองบาตรสามไปเรื่อยๆนะครับ บาตรแรกใส่ปัจจัยกับดอกไม้นะครับ
กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะว่าอะไรบุญเก่านางมีแต่กรรมเก่าของนางก็มาเหมือนกัน บุญเก่านางมีเป็นอย่างไร ในอดีตการก่อนที่จะมาเกิดเป็นนางปัญจปาปี ได้มีโอกาสใส่บาตรกับพระปัจเจกพุทธเจ้าคือเฮ้านี่แหละโยม เหมือนกับเราท่านทั้งหลายมีโอกาสได้ใส่บาตรคณะสงฆ์ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นะสมัยก่อนนี่เขามีการปฏิบัติ นะในถ้ำเจ็ดปี สามปีเจ็ดปีจึงเรียกว่าเป็นครูบา แต่ทุกวันนี้เนี่ย <laughs> บางรูปที่ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษา บวชมาสองพรรษา ไม่ได้เข้ามาเรียนในวิไลสงฆ์ก็ตั้งตัวเองเป็นครูบาก็เยอะโยม อย่างที่เป็นข่าวเนี่ยนะอยากก็ตั้งตัวเองเป็นครูบา ไม่เหมือนกับเราหรอกเราเนี่ยใส่บาตรโดยที่มีจิตศรัทธา นางปัญจปาปีปัญจปาปาเนี่ยใส่บาตรไม่มีไม่มีจิตศรัทธาอยู่ บอกว่าเอาไปเลยหัวโล้นวัน วันวันไม่ยอมทำมาหากิน นะ ไม่ยอมทำมาหากินไม่ยอมทำไร่ทำนา อยากได้ดินเหนียวก็ไม่ยอมไปปั้นเอา บอกกับนางปัญจปาปีว่าจะไปอุดกุฏิที่มันเสียอยู่ปรากฏว่าก็ใส่บาตรด้วยทุ่มลงไป มีทั้งเสน่ห์และก็มีทั้งเสนียดควบคู่กันไป เสนียดก็เขาว่านางเป็นเรียกว่า มีความบาปอยู่ในร่างกายห้าประการ จมูกเบี้ยวปากแหว่ง ขาเยง <laughs> เนี่ยครูบาอาจารย์บอกขาเยงขาโค้งนะ เออนั่นแหละ เนี่ยโยมแม้ว่าการทำบุญต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ทำอะไรก็เพิ่นบอกว่าจังสี่ได้โยมเวลาทำบุญก็จงทำบุญให้หมดตัว แต่อย่าทำตัวให้หมดบุญมาสัก ทำบุญให้หมดตัวไม่ได้หมายความว่าเรามีหนึ่งร้อยในย่ามในกระเป๋าในตะกร้าเนี่ย ก็ใส่บาตรพระเบิดหลานบ่ได้กินโยม เนี่ยก็ไม่ใช่มีหนึ่งร้อยบาททำบุญมามียศศักดิ์อัครฐานก็เพราะเป็นคนไม่ขี้อิจฉา คนเราเกิดมามีรูปร่างสวยโสภา ก็เพราะเป็นคนไม่ขี้โกรธ คนเราเกิดมาไม่มีโรคภัยให้ทุกข์โทษ เพราะเป็นคนรักษาศีล คนเราเกิดมาไม่ถูกคดีหรือถูกติฉินเพราะไม่เคยใส่ร้ายผู้อื่น คนเราเกิดมามีบริวารดาษดื่นก็เพราะเป็นคนมีเมตตา คนเราเกิดมามีสติมีปัญญา ก็ชอบฟังเทศน์ฟังธรรม เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งองค์แสดงธรรมก็จะได้ขึ้นสู่ธรรมะช่วงที่รอเวลานิสิตนักศึกษา ชุดขาวกำลังพิจารณา อาหารหลังจากคณะสงฆ์ได้พิจารณาเป็นที่ เรียบร้อย ครับดังนั้นก็ขอ อนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มีโอกาสได้มาทำบุญตักบาตรเรียกว่าสร้างทานบารมี มาไหว้พระรับศีลเรียกว่าสร้างศีลบารมี และก็ได้มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญจิตตภาวนาสวดมนต์ไหว้พระเรียกว่า ภาวนาบารมีขอบุญกุศลเหล่านี้อ้างอิงเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อวยพรให้ญาติโยมพี่น้องชาวหนองกี่พี่น้องชาวบ้านด่านและก็บ้านเหนือบ้านใต้ที่มาจากทั้งสี่สายคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐานคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัยคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจ